ข้าวผัดน้ำพริกนรก ใส่ผักขา เดี๋ยวแหนมกับต้นหอมหอมแดงครับหมักแตง เราเบิ่งว่าสิกินได้บ่ครับ เมนูข้าวเช้าก่อนไปหามื้อไปหาเล่นน้ำครับวันที่สิบสามครับ สิบสามเมษายน แต่ตอนเช้าแม่มีปิ้งไก่บ้านครับ ปิ้งไก่บ้านจ้ำแจ่วบักกอก ของหวานมื้อนี้เป็นทุเรียนกวนครับผม ทุเรียนกวนมันหวาน ชิมเบิ่งแล้วครับเผ็ดจี๊ดจ๊าด ไม่เทียบ รับรองว่าแสบท้องแน่นอน ข้าวผัดต้องมีน้ำปลาครับแล้วก็บีบบักนาวนี่เข้ากันสุดๆเลย ครับ หอมน้ำปลา สุดยอดมากเลยแหละครับ ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวแหละผัดน้ำพริกนรก หอม จับมาครับผ่าน หกหก เอาไปหอมแดงแล้วบักแตงสุดยอด เอาผักขาหลายๆลองมือครับครับ หอมเผาไหม กลับมา หอมมันใหม่ติดก้นกระทะนี่หอมครับ สุดยอดครับเมนูของผัด หอมไข่หอมเขา เดี๋ยวเผาขัวพอดีพอดีมันจะหอมครับมันจะบ่ใหม่ ครับมากเลย มิเนื้อแดดเดียว ปิ้งไก่บ้าน ครับไก่บ้านไม่ต้องห่วงครับเนื้อหอม เนื้อเหนียวนุ่ม เป็นเอกลักษณ์ของมันครับ เขาอยู่ว่าข้างเส้นพริกน้ำปลาเหยาะเอาไว้ครับ แซ่บมาก สุดยอด นี่ข้าวเหนียวไม่แจ่วบอง แจ่วบะกอกไก่ครับ สุดยอดปิ้งไก่บ้านสุดยอด ครับที่เด็ดหอมแดง เขาก็น้ำพริก แซ่บมากครับสุดยอด ยังห่อนๆอยู่ นี่ครับข้าวผัดต้องหอมๆไข่ใหม่ๆข้าวเขาใหม่ๆ เขายังต้องเป็นเม็ดเป็นเม็ดจักหน่อย หรือแซ่บครับ ตอนกินกับบีบบักนาวนิดนึงให้มันมีกลิ่นหอม เหยาะพริกน้ำปลาใส่แบบที่นี่ สุดยอด ที่สุดเลยแหละครับ ยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย มา แซ่บมาก พรุ่งนี้สงกรานต์มื้อแรกครับเดี๋ยวสิออกเลาะหาเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง การสงกรานต์แถวบ้านปีนี้เป็นจั่งใดรอเบิ่งครับผม แล้วเลาะถ่ายเบิ่งผู้สาวให้เบิ่งครับผม เช้าแม่ได้ ต้มปลานิลกับปิ้งไก่บ้านนี่นะครับ ปิ้งเนื้อแห้ง แซ่บมากครับผมสุดยอดเมนูนี้ น่องไก่บ้าน สุดยอดเนื้อมันมีเอกลักษณ์อีหลีครับไก่บ้านหอม เคยตลาดเทียบไว้ครับ แซ่บครับผู้ไทยครับ แซ่บมาก ยังเป็นเม็ดหอมๆของเขา มันเป็นเม็ดหอมๆเลย หอมของหอมไข่